Hello, welcome to my channel yayee enjoy funny มือนี้ผู้สาว ตำข้าวปุ้นอีกแล้วเด้อค่ะข้าวปุ้นสีฟ้าจกจำแซ่บหลายมาจวด ไปค่ะกินได้ผู้สาวเก็บบักฮุงไว้จะไปตำส้มตำ บักฮุงก็ลูกเล็กเล็กค่ะ เดี๋ยวไป เก็บมะละกอแล้วก็เก็บมะม่วงแล้วเราก็มาเก็บมะนาวกันนะคะ มะนาวก็ที่สวนนะคะ มะนาวก็มีอยู่สองสามต้นนะคะ มีตั๊กแตนด้วย มะนาว นี่มะนาวดกนะคะ ไปตำบักฮุ้งกันเด้อค่ะ เก็บแล้วนะครับ เก็บได้หลายลูกแล้ว เดี๋ยวเรา ชะอมเราก็เก็บมาแล้วนะคะนิดหน่อยมันมีไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักไปจิ้มไปกินกับส้มตำ ขนมจีนเราลวกไว้แล้วนะคะ ไข่เราก็ต้มไว้แล้ว เก็บผักกระถิน นี่ผักกระถิน ชะอมเราเก็บแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บใบมะกอกด้วย กินกับส้มตำ เด้อ มันก็จะรกหน่อยมันอยู่ในป่า ก็ยังดียังมีผักให้เก็บนะคะ ของเราปลอดสารพิษ โอ้ยมดแดงกัด คอยสิเขาไปเก็บไป ยอดบักกอกเด้อค่ะคือมันมันรกแท้ละเอา โอ้ยเนาะหามึงเลย เป็นตะย่านเธอเลย โอ้ยเนาะอยู่ในป่านะคะ ฝนมันตกนะคะยอดกระถินก็จะงามนะ ผักกระถินงามงามเด้อค่ะ ไม่นะ ไปหาเก็บ <laughs> ไปเก็บไอ้ ใบมะกอกนั่นไง เก็บยอดบักกอกโอ้ยเป็นตาย่านเธอเลย เอ้ได้แล้วยอดบักกอก ยอดบักกอกด้วยค่ะ อืม อืมอันนี้มันใช่ป่าวะ คนละต้นแล้วหยิบไปผิดต้นแล้วสวย อันเดียวกันเปล่าวะ อืมแต่อันเนี้ยใช่ อันเนี้ยใช่ เอาไป กินตำบักหุ่ง ไปเลือกเอานะคะเพราะบางทีมันก็มีแมลง ได้แค่นี้แหละ เก็บผักกระถินมาแล้วนะมะนาวชะอมมีนิดนึง ยอดมะกอกนะคะ ไปตำส้มตำเครื่องเคียง ไข่ต้มนะคะไข่ต้ม กินรสจัดๆหน่อยนะครับ สะใจหน่อย เส้นเราขูดไว้แล้ว มะนาวมะเขือเทศพร้อม โขลกพริก กินประจำเลยส้มตำขาดบ่ได้ ใส่น้ำตาลไปหน่อย ผงชูรสหน่อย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  <laughs> โอ้ยหมอยหล่น ใส่บักเขือเทศลงไปเลย ใส่บักนาว ใส่บักนาวลงไปน้ำ บักนาวเปรี้ยวๆซีซาสแซ่บแซ่บ บักนาว ใส่ปลาแดกลงไปโอ้ยเค็ม หมาก็เห่าอะไรนักหนา ใส่เส้นลงไปค่ะ ใส่เส้นลงไป ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วก็โขลก ให้มันเข้ากัน อืมไม่ต้องตำนานนะคะ เพราะเราคลุกเครื่องไว้แล้วว้ายเป็นแต่แซ่บ หากิน เสร็จแล้วเด้อเจียแซ่บๆเดี๋ยวเทใส่ถาด เสร็จแล้ว อือตำถาดอีกแล้วเด้อจ้าแซ่บอุ้ยน่ากินมากเป็นแต่แซ่บ เด้อเดี๋ยวเรา น้ำปลาหนัวๆเด้อค่ะเว้ย
ถามได้เลยนะ
ผักชะอมโรยค่ะ
ก็มีคนส่งมาส่วนตัวนะครับแล้วก็ที่ส่งมาส่วนตัวยังไม่ได้เปิด
ผักกระถิน มีทั้งผักชะอมทั้งผักกระถินด้วยค่ะ ผักชะอม กากหมู เดี๋ยวไข่กำลังปอกอยู่ <laughs> ก็มีใบมะกอกยอดมะกอกนะคะ
แต่ถามแล้วใช่ไหม
ไข่ต้มยังไม่ได้เลยเนี่ย
อ่า
มาค่ะ
ได้สองลูก
มนุษย์
บอกไข่ เสร็จแล้ว ตำถาดข้าวปุ้น ผักเก็บในสวนไข่ต้มไข่ต้ม
ทำไมรอบนี้มันปอกง่าย
กินได้แล้วจ้าจกจำน้ำพุสาวเด้อ ผักค่ะผัก <laughs> บักกอกยอดบักกอกเด้อค่ะเก็บได้สวน เป็นแต่แซ่บบ่วันนี้มีแคบหมูกากหมูเด้อค่ะ มาเด้อค่ะมื้อนี้ผู้สาว ตำข้าวปุ้นแซ่บ มีไข่ต้มด้วย อืม อืม เห็นไหม ของหมูก็มี อืม แซ่บหลาย จับอีหลี เป็นข้าวปุ้นสิริตา มาเด้อ อืม ทำเองกินเอง สุดยอด แซ่บหลาย กากหมูแคบหมูไข่ต้ม ข้าวปุ้น อืม แซ่บอีหลี อร่อยมากค่ะ นี่กับผู้สาวเด้อค่ะ อือหือ ขาดบ่ได้เลยผักนะ ขาดบ่ได้ ไปเก็บผักในสวน ว้ายแซ่บแซ่บ มาเด้ออื้อหืออื้อหืออื้อหือ เส้นสีสวย <laughs> ถูกใจมาก ไข่ต้ม กินก่อนไม่แล้วนะไปก่อนนะครับแซ่บหลาย กินผู้เดียวเลยถาดหนึ่ง สุดยอดเลยเด้อค่ะเฮ็ดเอง กินก่อนไปก่อนเด้อจ้า